แม่แซ่บไหมต้นเนี่ย
เออ
ไอ้เขาเอิ้นว่าแป้งจี
บาท เออแป้งจีนแหละ
ถ้าเป็นหัวอีโอกนะ อืมบ่แม่นเอามาจีหัวอีโอกน่ะ เป็นกลมๆเราตำใส่กับปุ้นหรือยังอ่ะ
เขาเอาแป้งเขาเอาแป้งลงต้ม เดี๋ยวนี้บ่ใครเฮ็ดดอกหอยโอ่งอะเพราะว่ามันอันนั้นเฮ็ดยากแต่หอยโอ่งน้อยเฮ็ดได้อยู่
ที่นั่นที่หน่อย
ยังไงบ่เห็น
ที่ว่าหน่วยหน่อยเนี่ยหน่วยละครับ
สีน้ำเหลืองสีแดงอ่ะ คือใกล้แป้งจีอะแม่
ยังสีชมพูก็มี
อืม เรื่องหนาแม่รู้สึกอีก
มันเป็นแป้งมันบ่คืออันนั้นเขา
แม่จิ้มมันเนี่ย
เขาพูดสมัยตะกี้มันส้มมันเหม็นแต่นี่มันเป็นมันๆแซ่บอยู่
อืม ก็เปรี้ยวเลยเนี่ย
บ่
แม่ไม่ใช่อันนี้ขายโดยเฉพาะมันไม่ให้กับปุ่นมันบ้างมันเฮ็ดจานนี้มันบ้าง
โอ้ยเฮ็ดอันนี้ขายได้มันคือหยัง
อืม
หน่วยละสิบบาท ของสมัยซุมื้อนี้มีแต่แป้งสำเร็จ เบิ่งแต่ข้าวปุ้นเบิ่งแต่มันบ่นั่นนะ ข้าวปุ้นมัน แป้งมันสมัย ลูกสาวลูกสาวแม่ใหญ่พยายามคิดทำมา เดินข้ามคนนี้แล้วขายเขาก็มาขายของเก็บของว่าท่าน
มันเก็บความร้อนได้โดนนะอืมร้อนนะลวกลิ้นนะเนี่ย
เออ
อืมน่ากินอีก
ก็ได้ แม่เราเยอะ เบิ่งคนสิลงอย่าอย่าเว้าแรงเด้อเดี๋ยวคนสิลง คนน่ะบ่นอน
สวน ประสเดิดย่างพักเลยค่ะ <laughs> กำลังจะเดินตรงมา ยังยังสิตรงมาเลยค่ะอ๋อ ตกใจกรีดกราด แต่ที่นี่มันนอนตัวแบนๆนอนตัวแบนๆอยู่นึกว่ามันตายแล้ว โอ้ยมาเด้อคนเอ้ยกรีดเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ย ขอให้โชคให้หมานได้หลายปีแล้วค่ะพอได้พ่องูถ้าพ่องูย่ามใดเนี่ย มีโชคอยู่เด้ <laughs> ไม่ได้โชคแล้วเสียงโชคนะ โอ้ my god รุย มันกระโดด โชคว่าได้ได้เงินผลได้ อุ้ยไปละไปทางใครทางมันเนาะ ไม่กวนกัน ทุกก้าวย่างต้องดูงูเลยทีนี้ อยู่นิ่งๆได้ไหมคะ นึกว่างูตาย ตั้งใจมาเอามะนาว เป็นสะดุ้งเลยค่ะ <laughs> เดินไว้มองทางไว้ด้วย นานๆเห็นที่ค่ะ มาอยู่สวนมาหลายวันแล้วนะ เพิ่งเห็นงู เอ้ยน้ำไหลค่ะเปลือกบาง
นี่ เดี๋ยวให้แป๊บนึง มันติดกัน
อันไม่เช็คเบิ่งนะว่าส่งมาจะเป็นอันอันโทรอันเพิ่นน่ะไปส่งแต่ว่าลืมคนรับติดต่อบ่ได้ อันนี้ลุงนิวดูและดีดกีตาร์อยู่เนี่ย
พักสายตาเถอะนะคนดี
มานอนกลางเต็นท์ได้ไหม ลุงนิวร้องเพลงลุงนิวร้องเพลง
ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวยุงกัด
เอาไม่ฟังเหรอ ไม่ฟังเหรอ
ฟ้าของวันใหม่ ตีห้าสิบแปดนาทีนะคะ มืดตึ๊บ แต่ว่าเสียงไก่ ระงมมากแล้วก็อากาศ อากาศแบบ เย็นเลยค่ะ เย็นแบบอุ้ยแบบ โลนน้ำมาได้เลยค่ะตอนนี้ สิบเก้าองศานะคะขณะนี้ ที่อุดรธานี เมฆหลายค่ะ แล้วก็เห็นดาว เดี๋ยวปัดจะเปิดไฟให้เบิ่งนะคะ ไฟหลังจาก อ่า หลังจากที่ กินปีใหม่ย้อนหลังนะ ปีใหม่เบาๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาปลั๊กกัน มันอยู่มืด ปีใหม่ย้อนหลังแล้วค่ะ เพิ่งได้ โอกาสกลับมา ที่เมืองไทยช้าหน่อย เพราะว่า มัวติดสถานการณ์ โควิดอยู่นะคะ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ อีกอันหนึ่งอยู่นี่ นี่ บรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมา อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน เอาบรรยากาศยามเช้าก่อนนะคะ บรรยากาศตอน ตีห้า นั่นกลับสู่ธรรมชาติ ตีห้ายี่สิบห้า เสียงนก กับไก่ หนาวค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวเข้าบ้านก่อน ไปเอาผ้าห่มน้อย แล้วก็กาแฟก่อน หกโมงเช้า ฟ้ายังมืดอยู่เลยค่ะ ดาวก็ยังเห็น ชัดเจน เดี๋ยวเฟี้ยงกันค่ะ ฟาง หนาว ต่อไฟเผื่อได้จีข้าวจีไง ตอนนี้ จะกินกาแฟละ ทำกาแฟมาแล้ว